สวัสดีครับชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาใส่คูปองประจำวันเสาร์ที่ สาม กันยายนพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า กันนะครับ ไปดูกันเลยว่าเป็นคูปองอะไร มาใส่ตามที่ผมเลยนะครับ อะไรนะมันเขียนว่าอะไรนะ อ๋อ A L O V E แล้วก็ R T H E ใช่ไหม R T H E W O R L D O R อะไรวะ R L D เนี่ยนะครับคูปองประจำวันนี้ อ่า ได้แล้วครับ แม่ได้อะไรไปดูกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ โอ้เยอะว่ะ เยอะจริง ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วผมจะลงคูปองให้ดูอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับผมโอ้แพ็กการ์ด ผมขอให้ได้ทองเดี๋ยวเราพอใจแล้ว ผมคงไม่หวัง เพชรแล้วล่ะ เพราะผมต้องการทอง ตอนนี้เพชรยังคงมีช่องทางในการหาอยู่ ขอให้ได้ทองสักสองแสนสามแสนก็ยังดี เพชรได้เจ็ดสิบมันยังไงไม่รู้ ทองเท่าไหร่ห้าห้าแสนเจ็ดได้ซองห้าแสนครับผม แม่สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ก็ได้จริงๆเว้ยเฮ้ย มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอาเป็นว่าคูปองประจำวันนี้ผมจะทิ้งไว้ให้ดูใต้คลิปแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามchannel ของผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วผมจะเอาคูปองมาให้ดูเป็นประจำนะครับผม ขอบคุณมากครับ